พี่น้องที่สนิทใน วันอังคารโบราณว่ากับสามีภรรยา ที่ห่วงใย ฝันวันพุธสุดก็ประเสริฐโชคลาภจะบังเกิดกันเร็วไว ถ้าฝันวันพุธนี่นะตื่นเช้ามา ไปซื้อเลขอะไรก็ได้ โชค จำไว้นะ วันพฤหัสถัดต่อมาเอาได้แก่ครูบาที่เคารพกราบไหว้ถ้าฝันวันศุกร์ถูกหมู่มิตรเอานี่ที่เคยใกล้ชิดก็ที่สนิทรักใครถ้าฝันวันเสาร์โดนเราเองมีบอกบ่งตรงเพ่งให้นาคจงจำไว้หมอเราแถลงและแจ้งกันในรู้เมื่อกี้ได้ค่าครูมาต้องหลายใบว่าเอชา เอชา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 น้อยแม่ อีหนู ฝันดีนะเนี่ย
จ้า
ไม่ธรรมดานะเองเนี่ย
ฝันดีใช่ไหม จ้า
นี่เองฝัน ว่าได้พระเลี่ยมทองนั้น และขอ มีค่า
โอ้โห
สมัยแต่ก่อนอาจารย์ตุ้ยนุ้ย
จ้า
แต่ก่อนเทศด้วยกัน
จ้า
แกก็ชอบฮือฮือฮืออย่างนี้เลย จะได้ของฝากจากฟากฟ้า ถูกตามตำรา ความฝัน รับรองว่าต้องได้ สิ่งดี ก็ยากนักที่จะมีนักคนได้ ถ้าทายไม่ถูก ถ้าผิดคำทำนาย ไปด่าคนตีพิพาทนะ
คนไหน คนที่ใส่แว่น
ถ้าทายผิดก็ไปด่าเลยด่า
คนนั้นเลย
ตาแอดเลย
ตาแอดรับจบ
นั่งคิดในใจ
จ้า
เดี๋ยวกูว่ากูเปลี่ยนจากตีละนาดไปตีกับหมอดีกว่า
ตีหมอแทน
แล้วลูกแน่นนั้นน่ะ เชิญด่ากลับได้ เลยนะท่าน นี่เองจะได้ บุตรชายกันไม่ช้า องค์เทพเทวา ประทา ม
ได้ลูกชายใช่ไหมจ้า
อีหนู
จ้า
ฝันดีว่ะ
โอ้
โห ไม่เคยเห็นใครฝันดีอย่างนี้
ไม่เคยเลยใช่ไหม
ฝันดิบฝันดียายจับยามสองตาสามตาสี่ตาห้าตาสองรอบสามรอบดูแล้ว
กี่ตา โอ้จ้า
เอ็งจะมีลูกที่มีบุญมาเกิดอย่างน้อยเอ็งจะมีลูกเป็นผู้ชาย
จ้ายาย
โอ้แล้วเด็กคนนี้ถ้าเกิดมานะ
จ้า
ลักษณะดี
เป็นยังไงจ้ายาย
โอ้โหหล่อเหมือนพ่อลูกงามเหมือนแม่
โอ้
เฮ้อ
อย่างนั้นเชียว
ถ้าโตมานี่จมูกเป็นสันเลยล่ะ
จ้า
เลี้ยงให้ดีๆศึกษาดีๆเดี๋ยวได้เป็นทหารเชื่อยายเหอะ
จ้า ทำนายแม่นเลยใช่ไหม
แรกๆก็จะไล่ลำดับไปตอนนี้จะไล่ไป10 โทแล้ว
จ้า
ดีไม่ดีจะเป็นในพลในพันเขานะ
จ้า
อีหนู
จ้า
ต่อจากนี้ไป
ทำไมจ้ายาย
ให้เอ็งทำบุญเก่งๆนะลูก
จ้า
ปิดทองฝังลูกนิมิตไปร่วมบุญบวชพระไปร่วมบุญอะไรที่เป็นบุญใหญ่ๆก็สะสมไว้นะลูก
จ้า
นับจากบัดนั้นมาตัวของมารดาก็เริ่มตั้งครรภ์ขึ้นมาอ่อนๆแม่สติการแต่ก่อนเคยพักผ่อนหย่อนใจแบบสุขสบาย
จ้า
เมื่อลูกเข้ามาสู่อยู่ในครรภ์เข้ามาใหม่ๆ1 เดือน ไม่รู้หรอก
ไม่รู้ใช่ไหมยังไม่รู้
2 เดือนก็ยังเฉย
ยังเฉยอยู่ จ้า
แต่งตัวสวยๆดูแลสวยหน่วยหน้า
จ้า
แต่งตัวจะไปตลาดสวย
โอ้
งามไปทางไหนก็สวยไปหมด
จ้า
มองดูผิดแผกแปลกไปไปเหมือนแต่ก่อน
แปลกตาไปเลยใช่ไหม
หน้าตานี่อิ่มแก้มนี่ปลัง
จ้า
พ่อนี่มองแล้วมองอีกแหม
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยใช่ไหม
ทำไมเมียกูนับวันยิ่งสวยขึ้นทุกวันทุกวัน
โอ
ก็นั่น้แน่มันเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าลูกมีบุญจะมาเกิด
จ้า โอ้
2 เดือนก็ยังสวยอยู่อย่างนั้น
จ้า
พอ3 เดือนชักเริ่มแล้วมองแล้ว
เริ่มมีอาการแล้ว
มีอาการแล้ว
วิงเวียนมืดหน้ามาก
วิงวิง
ฮะวิงวิงจ้าวิงด้วย
เห็นดมยาดมหลายรอบแล้วนะเราอะ
กะวิงไง <laughs> กินน้ำมากไปหน่อยจ้า
รับบทดีนะเนี่ย
จ้า
เหมือน
เหมือนไหม
เลย
เหมือนอะไร
เหมือนแน่ๆก็เหมือนแม่ตอน
อ๋อจ้า
เอาหนู ลองแหล่แพทองให้เขาฟังหน่อยสิ
จ้า ได้เลยค่ะวันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนคุณแม่ศศิการนะคะไม่รู้ว่าตอนคุณแม่แพ้ท้องคุณแม่อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะ อันนี้หนูถามแบบตามบทตามกรไปเลยนะถามก่อนคุณแม่ไม่แพ้เลยเหรอคะ
คน ฮะ
นิดหนึ่ง แม่พูดเองนะ
เนี่ย
เข้าทางหนูเลยแล้วหนูบอกก่อนเลยนะ ทำไม
คนไม่แพ้เป็นไปไม่ได้อะ
ใช่ไหม
เขาแพ้แต่เขาไม่กล้าบอกคนแถวนี้เขาดูหมอทำขวัญเขารู้
<laughs> อ๋อเขารู้ทันแล้วล่ะโอ้โห
แต่บอกไปแพ้มากที่หมอเรียกอยู่งั้น
โอ้อย่างนั้นเลย จ้า
แต่หมอชุดนี้ปลอดภัย
ไม่เรียก
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเรียกเขามีรายชื่อมาให้เยอะแยะ
ทำไม จดมาแบบหนึ่งหน้ากระดาษเลยจ้าเนาะ เขาเป็นคนยุยงเราแล้วใช่ไหมเนี่ย
เขาจดมาให้เราไม่เรียกเดี๋ยวเขาบ่น
จ้าคุณแม่ไม่แพ้ไม่เป็นอะไร คุณพ่อตามใจคุณแม่แน่นอนวันนี้
ตามใจดูพ่อเขาคนหล่ออยู่แล้วว่า
จ้า
หล่อไม่พอใจดีด้วยนะ
ใจดีที่หนึ่งเลยนะ
แล้วคนอย่างพ่อเนี่ยเพื่อนฝูงรักเขา
อ่ะ จ้า
ใจนี่ใหญ่ขอให้บอกจะเอาอะไร
จ้า
ดูเขาเคยดูวันเนี้ย
เดี๋ยวจะดูน้ำใจคุณพ่อวันนี้นะ
แก ตะกิดในใจแล้วนั่นน่ะ
เนาะ
อาจารย์พูดดีเดี๋ยวกูให้1,000เลยนะ
<laughs> คุณพ่อยิ้มใหญ่เลย
หยอกนะพ่อนะหยอกหยอกหยอก
อะค่ะ
นาคก็ใจดี
จ้า
โอ้เขาติดโทนะ
นาคยิ้มตลอดเลยนะ
เดี๋ยวยศเขาได้เลื่อน
หนูแอบสังเกตตลอดเลย
ถ้านาคเขาลุกมานะยศได้เลื่อนใหญ่เลยละ
อย่าลืมลุกนะคะนาค พอนาคยิ้ม
เขารักแม่
อ่ะเดี๋ยวหนูแพ้ท้องให้คุณแม่กันแล้วกันนะจ๊ะ
เอาเลยเอาเลย
นางรำลุกขึ้นมาได้นะคะ
เอาเลยนางลำจ๋า มาแล้วเดี๋ยวขอเร่งจังหวะให้ สนุกสนานกันจ้ารำวงรำวง
โอ้ โอ้ ฮะโอโอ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  อยากเมื่อแม่สสิการแท้ทองอยากกินดินสอพองและส้มมะขามมะเฟืองลูกใหญ่นะมะไฟลูกงามนะลูกอินทผลัมนะมะปรางหัวปลีอยากกินสับนะปลาร่อน และแตงโมอยากจะกินนะส้มโอ นครชัยศรีอยากกินทุเรียนเมืองนนทบุรีอยากจะกินลิ้นจี ที่เมืองระนองอยากกินมะพร้าวที่เหนือข้าวพองอยากกินฝรั่งดองพร้อมลูกมะดันนะแม่อยากจะกินนะมังคุดชมพู แม่อยากกินปู มาทำทอดมันอยากกินหมูแดงพันแดงพันใดนะทั้งแกงปลาไหลและชูชีหมูหันอยากจะกินปลาหมึก และกุนเชียงหันอีกทั้งปลาไส้ตันก็ปลาดุกตัวโต อยากกินผลไม้แล้ว อยากกินของคาวด้วย
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้กินเลยสงสัยจะยินไม่ชัด ไม่ชัดได้เลย
เย้
อยากกินนะขนุนนะที่หวานสนิทอยากกินนะมะขวิดที่ปากน้ำโพอยากจะกินปลาช่อนที่ตัวโตโตอีกทั้งปลาเทโพคงจะตามใจ พูดถึงของเปรี้ยวน้ำลายฟูมปากแม่แทบสำลัก น้ำลายไหลอยากจะกินนะส้มสุก มวนหมูลูกไม้ มะเฟืองมะไฟ มะปริงนะมะปรางอยากกินส้มโอ นครชัยศรีอยากกินลิ้น ที่สวนนักจะจากลุงเงาะเมืองจันนะมาดันเบดังมังคุดฝรั่งละเมืองจันนะบุรีอยากกินนางุ่นนะมันให้งุนงาน องุ่นเขาบอกพวงนึงนี่ลูกดกมากเลยนะ
องุ่นน่ะ
ใช่
จะเอาพวงเล็กหรือพวงใหญ่
เอาพวงใหญ่เลยสีม่วง
เดี๋ยวบ่าวแป๊ะไปซื้อให้
อ่ะโอ้ยไม่ใช่ ว่าอยากกินนะองุ่นนะมันให้องุ่นงาน อยากกินนะองุ่นนะมันให้องุ่นงานอำเภอสามพรานนครชัยศรี ทั้งส้มบางมดที่เขาว่ารสหวานดีอย่าช้ารอเรียแม่อยากจะลองอยากกินข้าวหลามนครปฐมแม่อยากกินส้ม มะม่วงอกร่องที่ฉะเชิงเทราก็อยากจะเอามา ลองเพราะโรคแพ้ท้องมันทรมานแม่นึกเปรี้ยวปากนึกอยากจะกินแบงจะกินแบงได้ยินไหมแม่ ได้ยินไหมพ่อ ทำไมอ่ะ
พอได้ยินแม่ก็ได้ยินเอ้ยพอได้ยินแม่ก็ได้ยิ
ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว
น ก็พอมันนึกทวินได้ยินบอกก๊อฟลองไปตามระบอบมาตีแผ่บอกก๊อฟลองแหล่ละแพ้ท้องกันในวันนี้ พอธนพจน์แม่สติการละน้ำใจเขาดีได้ยินวันนี้ก็ลุกขึ้นมาก็เร็วไว้ เดี๋ยว
ยังยิ้มอยู่
เขาเหมาจ่าย
คุณแม่กับพ่อนั่งยิ้มอยู่
เหมาจ่ายเรียบร้อยแล้ว
จ้า
ว่าไปตามเรื่องลูกเดี๋ยวถ้าถูกใจเดี๋ยวเขามา
จ้า
เอาว่าต่อลูก
แม่นึกเปรี้ยวปากนึกอยากจะทานแม่ไอ้ใบเขียวเขียวแดงแดงแล้วแม่ก็ยอมหน้าด้านเจ้าภาพมีไหม ญาติญาติมีไหมแล้วพระนาคละมีไหมจ้า
มี
มีใช่ไหม
นาคมี
มีอยู่แล้ว
อยากได้เงินทหารไง ลองดูสิ
<laughs> จ้า แม่นึกเปรี้ยวปากนึกอยากจะทานแม่ไอ้ใบเขียวเขียวแดงแดงละแม่ก็ยอมหน้าด้านอยากได้ใจดีเดี๋ยวรีบเอามาใส่พานเนื้อความสงสารโปรดจงเห็นใจช่วยหนูไหมวันนี้
หา
แพ้ด้วยกันไหมคะ
พ่อไม่แพ้
พ่อไม่แพ้
แม่แพ้คนเดียว
แแพ้คนเดียวแต่คุณแม่บอกไม่แพ้เลยวันนี้
แม่บอกไม่แพ้แก
จ้า
ง่ายๆ
ใช่ อยากกินนะมะขวิดอยากกินนะตะกบอยากกินยำกบไม่อยากกินแกงไก่อยากกินแกง
และอยากจะกินลาดหน้าและอยากกินแกงหน่อไม้นะไอ้บ้า
เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าอยากกินเหมือนกัน
<laughs> ขอให้แบงค์500ใช่ไหม
จ้า
แล้วเราก็แบ่ง
ต้องไปต่อ
อ๋อ
เอาช่วยด้วย
ช่วยได้ใช่ไหม
จ้า
เดี๋ยว
เหมือนได้กินองุ่นพวงนึงแล้วเนี่ย
กี่เดือนแล้วเนี่ย
3 เดือน
3 เดือนแพ้ท้อง
จ้า
4 เดือนเลยเนาะพ่อเนาะ
จ้า
4 เดือนเป็นยังไงเดี๋ยวแหล่พ่อฟังเนาะ ได้4 เดือนดูเหมือนวันนานไม่คอยนับวัน ไม่เคยจะเว้นเกิดมาเป็นวันละเหมือนดังมีเวรลำบากยากเย็นทุกชั่วโมงยามในพอเดือนที่5เข้ามากันใหม่ๆท้องแม่เริ่มใหญ่ใครๆก็ถามก็ว่าจะคลอดเมื่อไรถามไทยเนื้อความที่รู้จักนามก็จึงได้ถามทักทาย
พอคอยเคลื่อนแล้วยังเข้าเดือนหน้าที่หกแต่พอคลอยเคลื่อนเข้าเดือนหน้าที่หกว่าเด็กทารกก็เริ่มเคลื่อนไหว
ละทั้งดินทั้งดันละทุกวันละไม่ไหวละแม่ไม่สบายท้องใจระบม
ทั้ง ลำบากไม่บ่นนะแม่ก็ทนนะลำบากตกทุกข์ได้ยากลำบากสับสน
เจ้านาฟังไว้หน่อยอย่าปล่อยให้ลอยล่องลงจงฟังคำผมจะพันรนา
จนเดือนลอยผ่านนะอาการพี่กดนะเด็กเล็กดินรนนะจนเนื้อมราถึงกับเป็นลมแม่ลมทลาวิงเวียนเมื่อหน้าใช้ยาประจำ
แม่รักษาท้องแม่คอยป้องกันเพราะกลัวบุตรในครรภ์ของแม่แต่ทำจะเดินก็ดูอยู่เป็นประจำและไม่ให้พลัมกลัวอกล้มลงพอได้8 เดือนและไม่ปวดเดือนใจโตละผู้หญิงทุกคนละก็ดูไม่ค่อยมันคงรังเรียหันละใจวันเพราะวงกลัวจะปลิดปลงแม่กลัวชีวิตวายปราณแม่ทุกไปทั่วทุกกลัวก็จะไม่รอดทุกกลัวหากปลอดจะคลอดกุมารทุกของกษัตริย์เจ้าวัดสมภารทุกยิ่งมีคันละไว้วันไม่วายถ้าคลอดง่ายๆก็ไม่ลำบากแต่ถ้าคลอดลูกยากลำบากกันทุกครั้งอกของมารดาแทบว่าจะพังจะคลอดลูกแต่ละครั้งต้องนั่งโศกาพอได้9 เดือนเงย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  พอได้9 เดือนแล้วแม่ปวดเตือนแล้วกันบ่อยๆปวดเตือนแล้วกันบ่อยๆเจ็บแถวท้องน้อยปวดทวนปวดทีไม่ปวดไปทั่วร่างกายแม่ปวดได้ปวดดี แม่แกปวดนาพี แทบขาดใจ
โอ้
ซึ่งตอนนี้ มารดาปวดท้องร้องครวญครางอึดอัดขัดขวางเสียจนย่ำแย่ แต่ที่แน่ๆเอาอย่างนี้
จ้า
ถ้าจะเป็นลองปวดท้องแบบเพลงไทยเดิมเขาจะงงนะสิ
เขาจะงงใช่ไหม
นาคเขาก็ฟังเพลงสมัยใหม่ซะแล้ววะ
จ้า
จะมานั่งร้องปวดท้องเพลงไทยเดิมเพลงตับเพลงเถารับรองยังไงก็จะงงอีกสิ
จ้า
เอางี้ของเก่าเราก็ดำรงคงไว้เอากลอนใหม่บ้างสมัยใหม่
จ้า ได้เลยจ้า
แต่ก็ไม่ถึงกับใหม่จนเกินไปหรอก
จ้า
เอาเพลงที่แบบใจจะขาด เพลงของพ่อสอนเพชรอะ
ได้จ้า
ร้องให้เหมือนพ่อเลยนะ
จ้า
เอาเลยลูก เพราะจังเลยเนาะ
ยังไม่ได้เริ่มตั้งคีย์เลยนะจ๊ะ กำลังนึกอยู่ จะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวาดี
ไอเรานะมันคนบ้านเดียวกัน
จ้า
หมอโดยเฉพาะหมอทำขวัญจังหวัดกำแพงเพชรก็เยอะพอควรเหมือนกัน
จ้า จ้า
เรามันลูกหลานกำแพงเพชรด้วยกัน
ใช่แล้ว
ต้องเชียร์กันนี่เนี่ย
จ้า
เอาดิ
เอาอย่าง จะร้องแล้วนะ
เอาดิ แหม่ ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย ปวดท้อง ใจแทบขาด อาการเจ็บปวดรวดร้าว ถึงจิตถึงใจ ใครจะช่วยแม่ได้หมอกอฟโฟเอสจะถ่ายทอดอารมณ์ให้ฟังตอนปวดท้อง
ปวดท้องกันนะจ๊ะแม่จ๊ะ
เหลียวซ้ายก็เปล่าตาเหลียวขวาก็เปล่าใจ
เจ็บปั่นป่วนทรมานปวดคันนี้ช่างน่า สงสาร หมดเรี่ยวแรงโอ้ยไม่ได้แกล้งรำพัน หัวใจ มันสั่นเหมือนใครมาหั่นเอาหัวใจ ใจ จะขาดแล้วเอ่ยใจ จะขาดแล้วเอ่ย โอ้ย
แม่มึง
จ้า
เป็นยังไงละอาการล่ะ
ฉันปวดท้องจ้ะพี
ปว่ดท้องยังไงเนี่ย
จะคลอดลูกแล้วจ้า
โอ้โหจะทำยังไงละแม่มึง
โอ้
ใจเย็นๆนะอย่าลมอย่าดมอย่ามองมีไหม
ให้เมื่อยปวดร่างกายทนไม่ไหว เมื่อใน คราวนี้ ระราระรังเห็นจะไม่รอดคราวนี้ โอ้ยใคร กันนี่ปวดกว่านี้มีอีกไหม ใจ จะขาดแล้วเอ่ยใจจะขาดแล้วเอ่ย โอ้
ศึกผู้หญิงนี่แหละยาก ถ้าเกิดพลั้งพลาดก็ถึงตาย สงครามชีวิตปลิดร่างกายตัวจะตายก็เพราะลูกของตน แต่ต้องทนกัดฟันกั้นมานะ นึกถึงคุณพระหลายสิบคนเอ็นดูเถอะ
กระสายกระสับให้อาวรณ์กอดหมอนนึกนิ่งนอนภาวนา พ่อเนื้อนวลแม่นึกถึงแต่เจ้า โอ้ ลูกเราจะทรมาแม่ไปใหญ่ ใจ จะขาดแล้วเอ่ยใจ จะขาดแล้วเอ่ยโอ้
อนิจจาอนิจจา มารดาปวดท้องร้องครวญครางอึดอัดขัดขวางเสียจนย่ำแย่ วันนี้ที่แน่ๆถ้าจะไปคลอดที่โรงพยาบาลวิเศษชัยชาญคงไม่ทันกันแน่นอนแม่คุณเอ๋ย ฉะนั้นแม่สามเชยอย่ารอช้า ฝ่ายข้างสามีจึงลองถามภรรยาว่าแม่มือ
จ้า
เป็นยังไงเนี่ย
ฉันปวดท้องแย่แล้วปอมึงเอ
ก็บ้อกว่าอย่าไปกินเยอะ
ย ฉันไม่ได้ปวดท้องแบบนั้น
มาแต่เช้าเขาเลี้ยงอะไรแล้วเนี่ย
โอ้เขาเลี้ยงดีนะ
กับข้าวหลายอย่าง
อร่อยด้วยทุกอย่างเลย
กินสเปรมเลยสิ
<laughs>
เจ้าภาพบ้านนี้เลี้ยงดีซะด้วย
จ้า
อิ่มหมีพีมันจะได้ไหมคุณ
จ้า
ปวดท้องยังไงเนี่ยเขาก็ทำสะอาดนะกับข้าวบ้านเนี่ย
ฉันปวดท้อง ไม่ใช่ฉันปวดท้องคลอดลูกจ้า
ปวดท้องจะคลอดลูก
ฉันจะคลอดแล้ว จะคลอดลูกชายฉันแล้ว
เลยจะต้องมาเป็นทุกข์ก็สิเนี่ย
จ้า
เอาอย่างนี้ไปตามหมอตำแยก็แล้วกัน
จ้า
ไม่มัวรอช้าแล้วนะ
รีบไปเลยนะ
เออ พี่จะไป เออไม่รังรอเออ ไปตามหมอตำแยเออไม่รอช้าสมัยก่อนต้องขี่ม้าไป
จ้าสมัยใหม่ยังไงแล้ว
สมัยใหม่นี่ต้องโอ้โหรถมีหลายยี่ห้อ
หลายยี่ห้อเลย
เฮ้ย รีบเร็วรัด รีบเร็วรัดไปรับเอาแม่หมอตำแย ไม่รู้ว่ายายหมอตำแยแกอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ
ต้องรีบไปดูก่อนนะ
ช่วงนี้งานเยอะซะด้วยหมอตำแย
งานแน่นเลย
วิ่งหน้าวิ่งหลังลัดหน้าลัดหลังละลาละลัง ดายาบ้างเก็บผักบุ้งให้หมูบ้าง ไหนจะวัวควายอีก
ยุ่งเลยใช่ไหม
ไหนจะไปดูสวนปาล์มไร่ปาล์มอีกเยอะแยะ
โอ้โห
ไม่หวัดไม่ไหว สมมติว่าตอนนี้มาถึงบ้านของยายหมอตำแยไม่มัวมองแลเรียกแม่หมอตำแยขึ้นเร็วพลัน
ยาย ยายแลม ชื่อยายแลมใช่ไหมเล่าฉันจำได้แม่ฉันเคยบอก
ชื่อจริงอ่ะชื่อเล่ม
จ้า
แต่ชื่อเล่นนะแถวบ้านเขาเรียกอีปาน
โอ้โหชื่ออีปานซะแล้ว
มึงอย่าไปเล่นก็มันจะในอีปานเนี่ยปากไม่ธรรมดา
ทำไม
ชื่อเล่มก็เล่ม
ยายแลมเนาะ
เอาเถอะโฆษณามาเหอะ
ใช่
เดี๋ยวไปอยู่ในเรื่องนาคเขาเมื่อย
จริงเดี๋ยวนางรำจะ
เผื่อนาค
อยากเต้นแย่แล้ว
เขาจะเข้าน้ำมองท่ามั่ง
ลุกไปได้นะคะ
นาคเผื่ออยากเข้าน้ำนะลูกเนาะตรงนี้เดี๋ยวแบ่งให้นางรำเขาสนุกบ้าง
จ้า
เอาสัก2บทเพลง3บทเพลงแล้วแต่
สามก็ได้
เอายายแล่มอ่ะ
ยายแลมก่อนเลย
เอาจัดไป
อ่ะ นางรำอยู่ไหนจ้า
มา
นางรำเมื่อเช้ายังอยู่ไหม ลุกขึ้นมา เฮ้ย คุณพ่อนี่ไหวไหมคะ คนดันรถแห่หนูเลยนะเนี่ยคนเนี้ย อ่ะลุกขึ้นมาจ้า ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมวัย ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแก่ได้นะวัยจ้าพอดี พอทุ่มต้องแต่งองค์เยืองรายชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี ลมหนาวก็พัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนั้นนะ ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำมาแกสู้ทนทำและเก็บงำมาหลายปี ทุกคืนต้องมายืนระเรงอะไรรำนำเพลงด้วยจังหวะดีๆเอียงยายก็สายเอวก็มีสายที่ขวาที่จะขึ้นละเกสตัง โอ้ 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 ระนายขอเสียงนางรำหน่อยเร็ว เฮ้ยเฮ้ย
สอยสอยสอย
พี่น้องฟังซอย
นกแต่แต่บินข้ามไปห้วย
แล้วไงต่อ
ผู้ใดสิถูกหวยขอเสียงแน่
ก็ว่าซอยจ้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย บัดนี้ยายแลมแก่แล้ว ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งละพัดไปเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแก้วว่าสะใจถ้าจะดูก็ไปที่กำแพงเพชรนะจ๊ะ สนุกสนานกันบ้างนะคะสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะ คุณแม่อยากเต้นเพลงอะไรบอกนะคะ
ขอเสียงคนจะถูกหวยหน่อยเร็ว
คุณแม่ยกมือแล้ว โอ้ มือคีย์บอร์ดนี่เป็นไง
รุ่นนี้ไม่ต้องกลัวแบตหมด
จ้า เฮ้ยเฮ้ย บัดนี้ยายแหลมแก่แล้ว ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนางละพาดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์มาตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจ๋วว่าสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง โอ้โห คุณแม่บอกไม่ไหวฉันก็มีไม้ตักกระเท้านะ รุ่นนี้หักคอไหวไหมจ๊ะแม่ ลงใต้ไปหักคอไอ้เท่งกันหน่อยเร็ว ชอบคุณแม่จังเลยเต้นนำจังหวะด้วยคุณแม่วันนี้ เฮ้ย เธอจะไปอยู่กรุงไงโนมันทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจะไปพี่วันไหวไม่เคยขึ้นเพลงว่าเธอลืมคนกันเองว่าเธอจะลืมไม่แทงและปกแช่งกับเพลงปีศาจไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายทำให้คุณพ่อไปอยู่กรุงใดดีนมเศรษฐีและขมาพนอถูกหลอกกับนางนางรางวัลที่มันชีก็นั่งเที่ยวพ่อฮักคอไอเทงฮักคอฮักคอไอเทงฮักฮักคอฮักคอไอเทง ตากล้องสุรชัยใส่เอวหน่อยเร็วสุรชัย เฮ้ย คนนี้เผลอไม่ได้นะต้องเต้น คนกรุงเรียกลูกสองสันบัญชันเขาเรียกไอ้เทงคนรายเคยตายดองแรงก็ปอจึงปืนบ้างเพ่งแป้งแป้งตัวแทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงวอนในเจอกับมานมบรรณาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่ว่างแวงคนใต้ต้องชวนต้องเองอาจจะเพ่งตัวแทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักค คอฮักคอไอ้เทงคนไหนลุกไม่ไหวขยับได้นะจ๊ะ นั่งไปด้วยขยับไปด้วย ร่วมรักนะ คนกรุงเรียกลูกสองสันบัญชันเขาเรียกไอเทงคนตายเคยตายน้องแดงขอบปอดจึงปูนบ้องแทงแป้งแป้งจุกเทงฮักคอฮักคอฮักคอไอเทงฮักฮักคอฮักคอไอเทงพอในเจอกลับมานมบรรณาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่ว่างเวงคนใต้จะช่วยเจ้าเองอาจจะเพลงจุกเทงฮักคอฮักคอฮักคอไอเทงฮัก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 ฮักคอฮักคอไอเทงมาฮัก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 คอไอเทงไอเทงคอเคล็ดไปแล้วตอนนี้ ปรบมือให้นางรำด้วยจ้า
โอ้ปรบ